รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชียงราย สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย ตรวจเข้มสกัดกั้นการค้ามนุษย์และแรงงานเถื่อนเข้าหัวเมืองชั้นใน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกสุรศักดิ์เทียนทอง ผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย พันตำรวจโทหญิงธาราทิพย์จำรัด รองผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย พันตำรวจโทภัทรพงษ์ชูชื่น สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย โดยร้อยตำรวจเอกหญิงชยาพรวงสุวรรณ รองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย ได้คัดกรองบุคคลสุ่มเสี่ยงตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ตรวจพบบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมารวม เจ็ดสิบห้า ราย จากการสอบถาม แจ้งความประสงค์โดยกลุ่มบุคคลดังกล่าว ส่วนใหญ่จะเดินทางเข้าไปรับจ้างทำงานในพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้ตรวจสอบปัจจัยยังชีพในการเดินทางพบว่าไม่มีปัจจัยยังชีพ จึงได้ปฏิเสธเข้าเมือง ตามพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสอง วงเล็บ สอง วงเล็บ สาม ได้ทำการผลักดันกลับออกนอกราชอาณาจักรต่อไป ภาพข่าวสันติวงศ์สุนันท์ หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย รายงาน